สวัสดีครับ สวัสดีครับ No, no, say สวัสดีครับหล่อๆก่อน No, then mommy gonna turn it off. แม่จะปิดกล้องนะ No, no, no. You จะไปใช่ไหมแม่จะปิดแล้วนะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ผ่าน You จะ say สวัสดีครับใช่ไหม เดี๋ยวแม่ปิดนะ
มื้อนี้ลูกชายบ่มีอารมณ์เว้าค่ะ เพราะว่าเขาห่วงของเล่นเนาะค่ะ แต่ว่าทุกครั้งถ้าเกิดว่าเขาเห็น Tukta ตั้งกล้องหรือทำวิดีโอเนี่ยค่ะ เขาสิฟ้าวมาแกล้งแม่หรือว่ามาแย่งซีนแม่นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA เนาะค่ะ กับพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็คืออ้วนอวบขึ้นนั่นเองค่ะ <laughs> กินหลายค่ะ กินหลายก็เลยอ้วนเนาะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เข้าเรื่องเลยนะคะ เพื่อนๆนะคงสิเห็นบรรยากาศรอบๆนี่เนาะค่ะเนาะรอบๆข้าง Tukta ก็คือมีแต่หนังสือแท้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆคงสิคิดว่า โอ้ อันยาย Tukta นี่ลาวก็คงสิเก่งฉลาดภาษาอังกฤษเนาะประมาณนี้นะคะ เบิ่งในหนังสือเต็มอยู่เต็มหัวเต็มเบิ่งในรอบๆ <laughs> เข้าใจผิดเด้อค่ะ เข้าใจผิด <laughs> หนังสือหลายซื่อๆค่ะ แต่ว่าความรู้มันบ่ได้เข้าสมอง Tukta เลยค่ะ ภาษาอังกฤษมันบ่ได้เข้าสมองเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าก็อาจสิเป็นเพราะว่าเฮาเริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้วเนาะค่ะ เรียนจั่งใดก็คือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็มีเข้าสมองอยู่ค่ะ ก็พยายามเรียนไปเนาะค่ะ บอกเจ้าของเด้อค่ะ ก็คือ Tukta ก็เลยเอามาสื่อนี่แหละค่ะ เอามาสื่อให้เพื่อนๆเห็นนำเนาะค่ะเนาะ ก็คือเพื่อนๆคงสิว่า อุ้ยยายเจ้าเฮ็ดคลิปกับห้องสมุดนี่ไปหลายคลิปแล้วเด้ ประมาณนี้เนาะค่ะ Tukta ก็เลยอยากสิบอกนำว่าแต่ละคลิปเนี่ยค่ะ บรรยากาศการเรียนภาษาอังกฤษกับเด็กน้อยเนี่ยสิบ่คือกันเด้อค่ะ แต่ละมื้อเขาสิเอาหนังสือมาอ่านให้เด็กน้อยฟังบ่คือกันเนาะค่ะ Tukta ก็เลยอยากเอามาแชร์ อยากมานำเสนอเพื่อนๆสิได้เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอ Tukta เนี่ย ก็สิได้มีประโยชน์แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ <laughs> บางคลิปก็สิมีประโยชน์แหน่ บางคลิปก็บ่มีประโยชน์เนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็เพียงแต่ว่า Tukta อยากเอามาแชร์ประสบการณ์แม่บ้านอยู่เมืองนอก แล้วก็การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ Tukta ก็เริ่มเป็นหวัดจักหน่อย อากาศหนาวค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาศูนย์กลางของทั่วโลกเด้อค่ะ ใช้ได้ทั่วโลกเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศนี่ที่ใช้ภาษาบ่คือกันอยู่แล้ว เพื่อนๆคงสิฮู้เนาะ แต่ว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาศูนย์กลางเนาะค่ะ ทุกคนต้องเรียนภาษาอังกฤษ หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยคือคนที่เขาเจ้าเฮ็ดธุรกิจ หรือว่าคนเขาเจ้าอยากเรียนภาษานั่นเองเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าคนเฒ่าอีหยังบ้านเฮาสิเพิ่นบ่ได้เรียนก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ให้ลูกหลานคอยสอนเพิ่นไปนำ อย่างเช่น Tukta นี่ค่ะ Tukta ก็บ่ได้เรียนภาษาอังกฤษเนาะ ก็มีอยู่ค่ะ ป.5 ป.6 ก็มีเรียน ABC เนาะ แต่ว่า Tukta ก็บ่เก่งเนาะค่ะ แล้วเพื่อนๆคงสิอยากรู้ว่า Tukta มาอยู่เมืองนอกเนี่ย คือแบบเอาตัวรอดได้ ทั้งๆที่ภาษาบ่ค่อยเก่งจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ Tukta ก็เลยอยากสิมาแชร์นำว่า ก็คือ Tukta ใช้ความสามารถพิเศษ <laughs> ใช้ความสามารถเฉพาะโตประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็คือเฮาใช้ภาษามือหรือว่าภาษา sign language เนาะค่ะ ภาษานี่แหละ สื่อสารนำเนาะค่ะ Tukta ก็บ่ได้เก่งเลย แม้แต่ตอนนี้เนาะค่ะ Tukta ก็ยังบ่เก่งอยู่เนาะค่ะ ขนาดพยายามเรียนนำลูกนำเต้า ก็ยังบ่เก่งอยู่ ก็อาจสิเป็นเพราะว่า Tukta สมองช้าเนาะค่ะ แต่ว่าการศึกษาเนี่ยบ่เคยสายเกินไป อายุเนี่ยบ่แม่น เขาเอิ้นว่า อายุบ่แม่นอุปสรรคในการเรียนเด้อค่ะ โอเคเนาะ ก็ Tukta เลยอยากมาสื่อว่าภาษาอังกฤษตอนเนี้ยนะคะ
แล้วยุคสมัยนี้เนาะค่ะ เทคโนโลยีเนาะ ก้าวไกลกว้างไกลเนาะค่ะ คนจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นการสื่อสารหรือคมนาคม เป็นจุดศูนย์กลางของทั่วโลกนะคะ
เดี๋ยวนี้คนก็หันมาใช้คอม หันมาใช้โทรศัพท์ แล้วก็โดยมากสิมีแต่ภาษาอังกฤษหลายเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดรู้ไว้ก็ดีคือกันเนาะค่ะ แล้ว Tukta ก็อยากสิบอกสายฝอนำเนาะค่ะ ถ้าเกิดคนที่อยากจะหาแฟนฝรั่งนี่เนาะ ก็ให้เรียนภาษาอังกฤษไว้เด้อค่ะ เบสิกก็ยังดี ตอนนี้เขามีสอนทั่วโลก สอนฟรีอยู่ในออนไลน์ อยู่ในยูทูบนะคะ เข้าไปเรียนเอา Tukta ก็เรียนอยู่ในยูทูบเด้อค่ะ เรียนอยู่ในยูทูบประจำ ขนาด Tukta อยู่อเมริกาแล้ว Tukta ก็ยังบ่เก่งอยู่ค่ะ ถามว่ามันยากบ่ภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดว่าคนที่ตั้งใจเรียนก็บ่ยากดอกค่ะ แต่ว่า Tukta อาจสิแบบอยู่ในหมวดที่ว่าบ่ค่อยได้ตั้งใจเรียนก็เลยบ่เก่งเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Tukta บ่ได้ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานข้างนอกนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานข้างนอก ภาษานี่สิดีมากๆค่ะ คือได้เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ Tukta ก็เลยอยากบอกว่าภาษาอังกฤษนี่สำคัญเนาะ Tukta ก็อาศัยเรียนกับลูก เรียนกับสามี เรียนกับสิ่งรอบข้างประมาณนี้แหละค่ะ ก็อย่างเช่นมื้อนี้เนาะ Tukta นะคะก็มาเรียนกับลูกอยู่ห้องสมุดนี่แหละค่ะ Tukta ก็เลยอยากมาแชร์กับเพื่อนๆนำเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจังใด Tukta สิพาเพื่อนก็ชมบรรยากาศห้องสมุดแล้วก็เข้าไปเรียนภาษาอังกฤษกับภาษาใบ้กับเด็กน้อยได้เลยค่ะ แต่ก่อนสิเข้าไปนะคะ Tukta ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tukta เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta กับครอบครัวแหน่เด้อค่ะ
Yeah, I like one of these.
Which one?
This one.
Oh, the aloe plant.
Yes.
Please do. We have plenty of those.
Yeah, I don't have this at home. Yeah, I might take some.
Okay. That spider plant.
Yes. <laughs> Thank you.
Sure, and then just bring the containers back when you repot them.
Oh, okay. Maybe. Oh, yeah.
Or you can bring back the plant too if you have one at home that you want to get rid of.
Okay. Yes. อันนี้นะคะที่ห้องสมุดนะคะ Tukta จะพาสำรวจห้องสมุดด้วยนะคะ วันนี้มาห้องสมุดก็ต้องได้ความรู้ไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือฟรีนะคะ อันนี้ก็คือว่านหางจระเข้เนาะอุ้ยอันนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ฟรีนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนใบเตยมากเลยเนี่ย ไม่รู้กินได้ไหมต้นนี้เหมือนใบเตยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นใบเตยจะเอาเลยนะเนี่ย นี่คือดอกไม้อยู่ห้องสมุดนะคะ โอ้อันนี้สีสวยมากเลยเนี่ย คนที่มาห้องสมุดนะคะ เขาก็จะมีกฎคือพยายามห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์ที่อยู่คอมพิวเตอร์อยู่ห้องสมุดนะคะ ก็มีเครื่องปริ้น มีคอมกับเครื่องปริ้นนี่นะคะ ถ้าใครจะใช้ก็ต้องเสียเงินนะคะ แต่ไม่แพงนะคะ นี่ก็คือ color นะคะ color ที่แบบว่า ให้เราเอากลับบ้านได้นะคะ หรือว่าจะนั่งทำอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
ก็คือแผ่นกระดาษรูปเอาไว้ให้เราระบายสีหรือว่าทาสีนั่นเองค่ะ
ใครที่บางทีคนที่เป็น homeschool นะคะเขาก็จะพาลูกมานั่งเรียนที่ห้องสมุดนะคะเขาก็มีของขายอยู่นะคะเนี่ย ก็คือเขาเอามาฝากขายนะคะ เป็นแบบว่าพวก handmade นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกระเป๋าเย็บนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครที่ชอบทำเนาะ เผื่อได้ไอเดียเป็น handmade นะคะ เป็นกระเป๋า โอ้ลายนี้สวยนะคะเนี่ย ห้องสมุด Library in Christiana Town นะคะ ที่ Tukta จะพาลูกมาเป็นประจำเลยค่ะ และนี่ก็อีกคอมพิวเตอร์นะคะ
Fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! We won't
Aisha, you could sing with him.
All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open
Aisha.
sleigh. Hey, jingle bell all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, good job.
เอาขึ้นหาโบทะลูก
Wheels on the bus go
Go round and
round, round and round, round and round.
The wheel on the bus go round and round all through the town.
Sorry. Bus goes swish, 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 swish. The wiper move on back, move on back, move on back. The driver on the bus says move on back,
all through the town.
Happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap
Elijah. Your hand.
If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp
Stomp your feet.
If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray.
Hooray!
If you're happy and you know it, shout hooray.
Hooray! Hooray!
If you're happy and you know it, then your face will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray.
Hooray!
Long ago on that first Christmas night. I'll start out with a tall fir tree that's green throughout the year. Through winter cold and summer heat, a sign of life and cheer. God's love is like this evergreen, the leaves don't go away. God doesn't change, he stays with us and loves us every day. An angel said to Mary, I've come to bring you joy. The Son of God will soon be born, you'll have a baby boy. That's why I'll hang an angel up so high on this bare tree. The angel starts a story that began so quietly. The baby did not have a crib or pillow for his head. Instead, he had a manger filled with straw to make a bed. The little ornament I made reminds me it is true that Jesus came to earth a child. He was like me and you. A tree, just like that star at Bethlehem for everyone to see.
The wise men, guided by the star, brought treasures to behold. They knelt before the newborn king with frankincense and gold. I polished up this ornament to make it shine so bright, reminding me of gifts so rare the wise men brought that night. The gentle glow of twinkling lights makes me feel warm and snug. It's just like God is giving me a tender, loving hug. So every time I see the lights that shine throughout the night, I ask his own dear son into a person's heart. So celebrate the story that you see upon my tree, a story sent from God above for all the world to see.
N
Orange. Look at the colors. Nope. Look at the colors. Look.
Here's purple. And thank you.
No.
Now today we're going to do some snack. I thought this would be a good one for everybody. Snack.
Oh, snacks. Snacks.
Snack. And remember, what do we want to say? Please.
Please.
Snack. Please. Okay? So we'll see if you remember to use that this week for Mom or for anybody who's loving you and taking care of you.